ตอนติดคุก ไม่ให้ประกันนะถ้าลุงพลติดคุกนะ ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นประสางไปแล้วลุงพลอาจจะเป็นประสาง ภาษาอีสานคือเป็นประสางประสางไปแล้ว แมนบอบ ไผฟังหูเรื่องกดหนึ่งเด้อ ป่านนี้ลุงพลอาจจะเป็นประสางไปแล้วครับ โอ้ยเนี่ยตั้งแต่ประสางลุงพลหุ่น บาดเสียวมากนะครับแต่บุญลุงพลนะฮะ มัน เฉียดเส้นยาแดงตลอดเลย เวลาลุงพลจะตกลง ต่ำลงสุดเนี่ยมันมีอะไรช้อนลุงพลขึ้นมาตลอดเช่นถ้าลุงพลเขาคัดค้านได้นะ ลุงพลเนี่ยผมคิดเลยว่า ไม่รอด ผมจินตนาการได้เลยว่าไม่รอด แล้วผมก็เลยคิดว่าแล้วเขาจะ ดูซิว่าเขาจะทำยังไง เพราะว่า สื่อต่างๆลง พิรุธของฝั่งตรงข้ามลุงพลเต็มไปหมดเลยตั้งแต่7 โมง 8 โมง 9 โมงพิรุธเต็มไปหมดเลยทั้งคำพูดที่เป็นวาจาวาทกรรมการพิมพ์ทั้งภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่ง ก่อน9 โมงเต็มไปหมดเลย ต้องทำไงฮะไปไม่ได้แน่ไปไม่ได้แน่ลุงพลไม่มีความผิดว่ะ ข้อมูลที่ปรากฏอยู่ทั่วไปหมดเลยลุงพลไม่มีความผิดแล้วเพราะน้องหายก่อน9 โมง 9 โมงลุงพลอยู่ในสวน ผมคิดว่าแผนนี้สำคัญที่สุดครับ ถ้าวางแผนนี้ต่อไปไม่ได้ลุงพลจะ ไงฮะ ลุงพลก็จะถูกยกฟ้องนี่ โทษที ก็จะฟ้องลุงพลไม่ได้เพราะช่วงนี้ มันอยู่ระหว่างการเขียนสำนวน ช่วงนี้อยู่ระหว่างการเขียนสำนวน ติดคุก84วันก็ไม่สามารถฟ้องได้ จำได้ไหมเลยมาอีกหลายเดือน จึงมีเรื่องว่า จะเปลี่ยนเวลาน้องหายนะ น้องไม่ได้หายก่อน9 โมงนะน้องหายหลัง9 โมงปุ๊บนั่นแหละครับ ก็สำเร็จ ลุงพลก็ ไปตามขั้นตอนต่อไป จนถึงวันนี้ ศาลได้ขอให้ฝ่ายโจทก์ มีหลักฐานอะไรบ้างก็เอามาวาง เอามานำเสนอ ให้โอกาสพร้อมกันเท่ากันกับฝ่ายจำเลย ดังนั้นถ้าสืบไปสืบมาทั้งสองฝ่ายแล้ว ฝ่ายจำเลยบอกว่า คดีนี้แม้นจะ มีสภาพศพที่ผิดธรรมชาติ แต่ไม่มี คนร้าย ไม่มีคนร้ายครับ สุดยอดไหมไม่มีคนร้ายฮะ นั่นคือสิ่งที่พวกเรามาพูดว่า ทำไมช่อง7นักข่าวช่องใหญ่ จึงเห็นแบบเดียวกันกับทีมทนายลุงพล จึงเห็นแบบเดียวกันกับฝั่ง FC พต.ทั้งหมดครับ นี่คือสิ่งที่เกิดความชัดเจน เมื่อสื่อใหญ่ขนาดนี้เขียนแบบนี้แล้ว แน่นอนครับ คนที่จะต้องดิ้น ก็ระวังการดิ้นนะ ถ้าคุณลืมสเต็ปในการดิ้น มันจะกลายเป็นว่าคุณเผยความจริงออกมา เวลาคุณดิ้นคงต้องจำสเต็ปได้ว่า คุณจะต้องดิ้นแบบไหน ดิ้นไปดิ้นมามันเผยความจริงมา ก็ช่วยไม่ได้นะครับ เพราะตอนนี้ฝั่งลุงพลไม่รู้ว่าใครฆ่าเด็กนะครับ ตอนนี้สังคมไม่รู้ว่าใครฆ่าเด็กนะคุณอย่าเผลอนะ ผมเตือนไว้ก่อนนะพวกเราก็ไม่รู้นะครับ พวกเราทำหน้าที่ดีที่สุดก็คือเป็นกำลังใจลุงพล ทนายลุงพลเท่านั้น จะทำให้ลุงพลรอด หรือไม่รอด พวกเราข้างนอกช่วยลุงพลไม่ได้เลย ยกเว้นการให้กำลังใจ ทนายทำทุกอย่างเพื่อเห็นว่าลุงพลไม่ใช่ ส่วนคนร้ายไม่เกี่ยวกับทนายฝั่งลุงพล คนร้าย ไม่มีใครรู้ตอนนี้นะครับแต่ลุงพลไม่ใช่ สื่อใหญ่จึงเขียนว่า ลุงพลไม่ใช่คนฆ่า แล้วใครเป็นคนฆ่าโอ้คำนี้มันดังออกมาแล้วครับ เวลาดิ้นต้องระวังนะ ดิ้นผิดท่า พินาศนะครับ ถ้ามีคนพินาศคนหนึ่งมันจะพินาศทั้งแก๊งครับอันนี้คือปัญหาของเขานะ เราไม่รู้เป็นใครนะครับ อย่าดิ้นมากอยู่เฉยผมบอกแล้วว่าเมื่อขึ้นในศาลรอการตัดสินเนี่ยพวกคุณอยู่เฉย อยู่เฉย แต่คุณดันมาพูดว่านี่ผมถือว่าโป๊ะแตกในสิ่งหนึ่งทำให้สังคมเขางงว่าเฮ้ยทำไมคุณเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมคุณจึงพูดว่าต่อให้ศาลตัดสินว่าลุงพลไม่ผิด ก็จะไม่ให้อภัยลุงป้าคำนี้มันออกมาอีกแล้วจากปากเขาครับ มันมีหลายอย่างที่ออกมาจากปากเขาครับเขามันสูง สื่อเขาถามว่าฆ่าลูกแล้วก็เอาไปขึ้นเขาหรือเปล่า ก็ตอบว่าไม่อะค่ะไม่ชอบขึ้นเขา แต่ว่า เนี่ยเจอศพแล้วเนี่ยทำไมไม่ขึ้นไปหรือจะให้คนพาศพ น้องเนี่ยมาให้เห็นต่อหน้า ก็เขามันสูง ตอบไม่เคยตรงคำถามสักเรื่อง อาจจะเป็นเพราะว่าคนถาม ผิด ที่ถามไม่ตรงคำตอบที่เขาจะตอบ ก็ได้ เขาผิดพลาดตั้งแต่ ถ่ายเซลฟี่บนภูเขาวันที่12ตอนเช้าเนี่ย นี่คือความผิดพลาดของเขาด้วยนะ ยังถามไอ้ยังพูดไม่ได้ว่าเด็กหายวันที่11คุณไป ขึ้นเขาตอนเช้าวันที่12แล้วโพสต์เพราะอะไรทำไมคุณโพสต์ งงกันเป็นไก่ตาแตกทั้งโลกเลยเด็กหายวันที่11ขึ้นไปโพสต์บนเขาวันที่12ตอนเช้ายังงงอยู่นี่คือ คง วุ่นวายคุ้นคิดว่าจะทำอะไรไม่ทำอะไรผมเดาว่าหนึ่ง พวกมึงอย่าขึ้นมาหาบนเขานะกู หาแล้ว มีทางเดียวครับเหตุผลที่ต้องโพสต์ เพราะนอกนั้น มันไม่สามารถบอกเหตุผลว่าไปโพสต์ทำไม คือกูมาหาก่อนแล้วนะกูมาหาก่อนแล้วพวกมึงอย่าทะลึ่งขึ้นมาหานะ เดี๋ยวมันจะเจอ กูหาแล้ว คนเลยไม่ขึ้นแต่แปลกมากครับวันที่14ฮะ ชาวบ้าน ขึ้นไปเฉยเลยฮะ มีข่าวหรือเปล่ามีข่าวว่ามีคนไปเห็นรองเท้าหรือเปล่า จริงๆรองเท้าน่าจะถูกจัดไว้ตั้งแต่วันที่13รองเท้าน่าจะถูกจัดวันที่13มันคงมีคนขึ้นเขาตั้งแต่วันที่11เขาก็ขึ้นไปหาเห็ดธรรมดา วันที่12คนก็คงขึ้นไปธรรมดาเพราะว่าชาวบ้านอยู่ตีนเขารอบเขาเนี่ยเขาก็ขึ้นเขาเป็นธรรมดา แต่คงไป เอาไว้ก่อนวันที่14อ่ะ ชาวบ้านก็ขึ้นเขาทั่วไปปกติแต่วันนี้ไปเจอรองเท้า นะฮะ ผมว่าเป็นอย่างนี้แน่นอน แต่วันที่12ตอนเช้า ยังไม่เข้าใจว่าเอาไปโพสต์ทำไม นะครับปกติคนเราต้องตามหาคน ตามทางเรียบแล้วก็รอบชันเขาสังเกตกันดีๆใช่ครับ คุณเลตาบอกว่านางแม่มีอาชีพหาเห็ด ขุดหน่อไม้ก่อนน้องตายงงแต่บอกว่าเขามันสูงนั่นสิ สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยผมว่าคนทางหมู่บ้านก็งงครับ แต่ผมสังเกตนะผมสังเกตว่า คนทั้งหมู่บ้านไม่อยากมีปัญหากับคนคนนี้แน่นอน คุณคิดเหมือนผมไหม คนทั้งหมู่บ้านไม่อยากมีปัญหากับพวกเขาแน่ๆเลย นะ ผมคิดผิดหรือเปล่า ยังติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับ อะไรนะ ไก่ร้อศาลแล้วครับ อ๋อใกล้ศาลแล้วใช่ไหม นะคุณ มุกดาหารเนาะ นะครับ พิรุธและความจริงก็ออกมาสู่ผู้ร่วมกระทำเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นนางเน่า นางต่ายนางปอปาเนาะแล้วก็ยาย60ตช นะครับ <laughs> ชื่อชัดไปก็ไม่ดีนะชื่อชัดไปก็ไม่ดีนะครับต้องระวังนะช่วงนี้เขากำลังดิ้นนะเขากำลังพยายามที่จะผลักทุกเรื่องออกจากตัวเขาอยู่นะครับ เขาสูงนะฮะคุณณภัสสรบอกว่าคู่บารมี ลุงป้าคือ FC พตค่ะอาจารย์เทวดาส่งทนายน้ำดีมาให้เห็นด้วยนะ ลุงพลเนี่ย มีเหตุ บุญเนี่ยไปทำให้ ทุกคนมาสนใจเรื่องนี้ครับ คนสนใจมากๆแต่พวกท่านไม่สนใจแล้วก็ เชื่อไปตามกระแสสังคม อันนี้น่าสนใจนะ จริงๆโดยธรรมชาติคนจะไม่ค่อยคิดว่าจำเลยคือคนถูกครับ <laughs> จริงๆนะ ตัวผมเองก็ยอมรับเลยว่าตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็น คิดเรื่องแบบนี้แล้วไปเข้าข้างจำเลยผมไม่เคยเลยนะ ไม่เคยไปเข้าข้างจำเลยไม่ว่าจะคดีไหนนะ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจด้วยซ้ำยกเว้นคดีนี้ ทุกท่านก็เหมือนผมนี่แหละ เพราะว่ามันมีเด็กตายแต่ละปีนี่เยอะมากครับ สารพัดรูปแบบที่ตาย แต่เราก็ดูข่าวแวบๆแล้วก็จบไม่ได้ติดตามครับยกเว้นคดีนี้ ทำไมเราจึงอยากตามดู ผู้ชายคนหนึ่งว่าเขาจะเจออะไรบ้าง มันก็กลายเป็นการติดตามให้กำลังใจมาเลย นะครับ ที่จริงเขาไม่อยาก บอกหรอกว่าขึ้นเขา มีคนถามว่าทำไม ไม่ตามหาลูกคนพูดเยอะเขาเลยเอารูปมาโชว์อ๋อเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้แต่ว่ามันพลาดแล้ว นะครับ มันพลาดก็คือ คุณพูดว่า เด็กเดินขึ้นบันไดยังไม่ได้เลย นี่คือการโกหกสิ เพราะคุณไปหาบนเขาก่อนแล้ว คือมันย้อนแย้งหมดเลยฮะมันย้อนแย้งหมดเลยนะครับนะฮะย้อนแย้งหมด คนกลุ่มนี้มีอิทธิพลในหมู่บ้านรวมกับคนมีอิทธิพลนอกพื้นที่พวกเขาเป็นนายหน้าที่ทำงานอะไรสักอย่าง ในช่วงเวลาปกติของชาวบ้าน ผมก็แปลกนะทำไมคนจึงกลัวทั้งหมดเลยนะครับแปลกมากนะ โอ้ สิ่งไม่ดีผลักออกจากลุง คนหลายคนนะที่ถูกผลักออกจากลุงก็เยอะแยะเลยนะแปลกดีนะครับ เริ่มสนใจคดีเพราะปากของผู้สูญ <laughs> นั่นไงแต่ละคน ต้องยอมรับเลยว่า บางทีเราฟังเนี่ย บางทีจิตใจทุกคนก็จะคล้อยตามผู้สูญเสียใช่ไหมฮะโดยธรรมชาติ มันต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ ดังนั้นอย่างที่คุณรวิวรรณบอกนะใช่นะ มันมาจากปากผู้สูญเสียเองมัน ดูแล้วมันไม่คล้อยตามคุณธรรมจริยธรรมปกติ ตามวิถีชาวบ้านน่ะ ถูกต้องไหม คำของเขาเนี่ยทำให้คนเริ่มตระหนักแล้วว่าไม่น่าใช่นายชัยพลแน่คนเริ่มตระหนักเลย ใช่ครับอันนี้ผมเห็นด้วยนะ ฮะมีการใช้อาวุธปืนจ่อหัวใครบางคนแสดงว่าบ้านสามหลังต้องมีครอบครัวมีอาวุธ ถูกกฎหมาย ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงนะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะครับ ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะครับ นะฮะ ไม่รู้ข่าวมันหลุดมาได้ยังไง ถ้าเป็นจริงไม่ใช่เรื่องเล่นครับ ตำรวจต้อง มีหมายเรียกเลยนะครับถ้าเห็นนะถ้า มีหลักฐานนะครับเพราะว่ามันอุกอาจ แล้วก็ต้องเรียกคนที่ถูกจ่อหัวเนี่ยมาพูดความจริงว่าใช่หรือไม่ นะฮะ อันนี้มันเป็นไม่ใช่มันผิดปกตินะมันบ้านป่าเมืองเถื่อนเลยนะครับใช้ปืนจ่อหัวคนอื่นนะฮะ บ้านป่าเมืองเถื่อนเลยนะครับผมนะฮะ คุณเวอร์วิกนะสิครับผมนะครับ คุณมณี แดงนะครับคุณมณีแดงเนาะ นะครับคุณ จิตรานะครับ อ่ะ1 ชั่วโมงแล้วนะครับผมนะครับอ่านสุดท้ายนะครับ คุณระวิวันบอกว่าปากของเขาดูหมิ่นดูแคลนคนอื่นเกินไป อ๋อเหตุของคน เห็นว่า ลุงพลคงแย่แล้วล่ะถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยทุกคนเลยไม่ตามผู้สูญเสียเลย น่าเนี่ย ตัวเขาเองอ่ะทำให้เกิดความย้อนแย้ง ในความคิดเนี่ยทุกคนก็เลยเห็นว่า เอ้ยลุงพลไม่ผิดแล้วล่ะอย่างเงี้ยนั่นแหละครับนะผมเชื่อเลย คุณแม่เรียนบอกว่า 1,000,000%ที่ลุงพลไม่ผิดใช่ไหมครับ นะครับ คุณชูเกียรติครับสีครับผมนะขอบคุณมากครับคุณชูเกียรตินะครับผมนะครับ งานศพน้องมีแต่คน มีแต่ตุ่นมางานนายอำเภอก็มา มีแต่คนมียศ งงนะ งงนะ นะมันต้องมีอะไรบางอย่างนะ หรือว่าเรื่องมันดังเกินไป จนต้องอยู่ไม่ได้หรือคิดว่าจะต้องมีสื่อมาถ่ายรูปทั่วประเทศหรือเปล่า อย่าลืมนะครับว่า วันศพเนี่ยฌาปนกิจนะ ลุงพลก็ไป และมีการประกาศชัดเจนว่าน้องหาย ประมาณ9 โมง ให้สิ้นสุดที่9 โมง จริงๆคือหายก่อนนั่นแหละครับ นะครับแต่ว่าหายหลัง9 โมงไม่มี ขนาดตำรวจเต็ม ไปนั่งฟังเต็มสองหูเลย ว่าน้องหาย คืองงมากเปลี่ยนเวลาน้องหายก็ให้เปลี่ยนง่ายๆกันอย่างนั้น เปลี่ยนเวลาน้องหายก็เปลี่ยนง่ายๆครับ ความทุกข์เลยมาลงที่ลุงพล เพราะเปลี่ยนเวลาน้องหายลุงพลก็เลย เป็นผู้ร้าย นะครับ ไม่ชอบดำแจ๊ะตั้งแต่วัน ที่เขา ดูสิอ๋อดูเขาสิดูเราสิอ๋อโอเคโอเค <laughs> นะ คือถือตัวตนว่าเป็นผู้สูงส่งมากนะฮะ มันเหมือนกับว่าเขาดูถูกลุงพลมากไปจนไม่เหลือ ความเมตตาเลยนะครับ แมวขอตัวก่อนขอบคุณครับแอดแมวครับผมนะครับคุณไม้ครับสวัสดีครับ คุณมิกเนาะอ่านนี้คือมิกไม้ อ่านออกเสียงอะไรก็ได้นะ คุณอัมภัยครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่อาจารย์ที่วิเคราะห์เรื่องนี้ชัดเจน ยิ่งกว่าเดิมมากครับใช่ฮะเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรนะ การเข้าสู่ระบบศาลเนี่ยแหละครับมันเหมือนการคล้ายๆว่าเราก็จะได้ ถูกตัด สิ่งที่มันไม่ใช่ออกไปเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่าวง ข้อเท็จจริงมันจะแคบลงแคบลง มันก็ทำให้เราได้พูดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ คำสาบานลุงพลที่วัดพระธาตุวัน ที่ทับผาแอก คนทำดีจะได้ดี เชื่อลุงพล เขาไม่ได้ทำกับหลานใช่ครับ ถ้าเรื่องเจริญทางโลกเนี่ยเขาเรียกว่าบุญนะครับ บุญส่ง นะครับ ดังนั้นถ้าลุงพล ทำสิ่งไม่ดีถ้าลุงพลทำให้หลานตายฆ่าหลานตายนะสิ่งที่อยู่ในใจเขาเนี่ย มันจะทำกุศลไม่ได้ครับ จนกว่าเขาจะรับสารภาพนะครับสิ่งเหล่านี้ คนรับสารภาพได้อะไรสักอย่างเนี่ยมันก็คือเหมือนยกภูเขาออกจากอกครับมันจะโล่ง นะครับ ดังนั้นลุงพลนี่ไม่ผิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าความเจริญทางโลกเขายังเป็นปกติ ส่วนฝั่งที่ด่าลุงพลมาตลอดนะมีใครเจริญทางโลกบ้างครับ เทียบไม่เห็นนะ ผู้ว่ายังมาเลยใช่ครับ นะ เพราะว่าแม่ทำงานอสม ย่อมมีส่วน และการไปร่วมเป็นธรรมดาค่ะ อ๋อค่อยฮักเจ้าขอบคุณมากครับ อาจจะมีส่วนนะ โอ้แต่ถ้าแค่ทำงานอสม ผู้ว่ามาทั้งหมด มันก็โอ้นะต้องสุดยอดนะโอ้ต้องสุดยอดครับสุดยอดนะครับ มิกค่ะเอาขอบคุณมากครับ มิกค่ะอาจารย์โอเคนะมิกนะผมวันก่อนผมก็เรียกมิกอยู่ <laughs> นะ เลขท้าย2ตัว11จ้า หวยออกแล้วเหรอ จริงดิจริงดิ ออกแล้ว11งานเข้าแล้ว11นะ <laughs> เราพูดจนหวยออกเลยเนี่ย โอเคขอบคุณมากนะครับคุณค่อยบอกว่าแม่ทำงานสมจะมีส่วนศพเยอะโอเค ขอบคุณมากนะครับได้เวลาเนาะ หวยออกแล้ว11ใครถูกบ้างครับนะโอ้โหนะ ซื้อไม่ได้กลับครับ ซื้อ11ไม่ได้กลับเนาะ <laughs> ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับขอโทษมีแต่ความสุขความเจริญนะครับช่วงเย็นๆแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ซื้อ11ไม่ได้กลับครับ